การใช้น้ำมันนวดสมุนไพรเอ็นยืดอาจารย์โรจน์ทานิ้วเท้าล็อก จากอาการตามภาพเลยนิ้วกลาง จะเริ่มเอียงไปทางซ้ายจากภาพ นั่นล็อกโอ้ย ทรมานเหลือเกิน เอาละ เอาน้ำมันนวดสมุนไพรเอ็นยืดของอาจารย์โรจน์มาใช้เดี๋ยวนี้เลย นั่นดูโอ้ยมาแล้วน้ำมันนวดสมุนไพรเอ็นยืดของอาจารย์โรจน์ เป็นนาโนจกไปที่นิ้วนะทำเองถ่ายเองสาธิตไปในตัวได้แล้วก็มาทา ที่ระหว่างช่องนิ้ว ทั้งสองช่อง แล้วก็บีบถูบีบถู ไล่ลงไปครั้งหนึ่งไล่ไปตรงฝ่าเท้าเลยนะจ๊ะโอ้ยปวดปวดปวดโอ้ย ไล่ลงไปเลยนะจ๊ะบีบคั้นเล็กน้อย ยังไม่พอแล้วเราก็ทาช่วงบริเวณ ข้างหน้าตามภาพเลยนะ ช่วงขา มาที่ เห็นไหมครับหน้าแข้งก็มีร่องกระดูกทั้งบนทั้งล่างทาน้ำมันนวดสมุนไพรเอ็นยืดแล้วขยำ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  ขยำขยำและใช้น้ำมันนวดสมุนไพรทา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 ตรงใต้หัวเข่า แล้วก็ใช้มะเงกถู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  ถูเข้าไป นำน้ำมันนวดมาทาที่หน้าหัวเข่าบริเวณหัวเข่าของเราและ ไล่ลงไป หน้าแข้งอีกครั้งหนึ่งนะใช้ปลายนิ้วชี้เราก็ดู ลักษณะของนิ้วเริ่มคลายออกมาแล้ว เริ่มคลายออกมาแล้วนะ น้ำมันนวดสมุนไพรเอ็นของอาจารย์โรจน์เนี่ยเป็นสูตรนาโน ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะทาอีกครั้งหนึ่ง นะแล้วก็นำมากดดันไปข้างหน้าดึงมาข้างหน้ากดลงไป ใช้ปลายนิ้วทั้ง5ของมือนะสอดเข้าไปแล้วบีบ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 เพื่อให้เส้น หรือเลือดลมนั้นไหลเวียนดีขึ้นนะแล้วเราก็ไล่กดปลายนิ้ว ทั้ง5เลยทีเดียว ไล่กันไปนะครับ แล้วก็กลับมาอีกครั้งแล้วก็บีบบีบบีบแล้วก็กดที่ปลายนิ้ว ไล่ลงไปอีกครั้งหนึ่ง อาการนิ้วล็อกก็จะดีขึ้นตามลำดับดังภาพ
สุดยอด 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 สุดยอด